สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านฮะ โอ้ เสียงแหบครับ เสียงแหบครับผม เนื่องจากไม่สบายหลายวันครับ วันนี้เข้ามาที่ร้านนะครับนะฮะเข้ามาดูนะครับ ใครที่ กำลังนะครับที่จะ หาอาชีพนะครับ ใครที่กำลังหาอาชีพ นะฮะ ที่จะ หารายได้นะครับ หารายได้เข้ากระเป๋านะครับ ก็ เรานะครับ อยากจะให้พี่น้องได้ดูนะครับ อาชีพนี้ฮะอาชีพที่เราทำนะครับ อาชีพที่เราทำคือนะครับ อาชีพค้าขายนะครับผม อาชีพค้าขายดียังไงนะครับ อาชีพค้าขายดียังไง เดี๋ยวพี่น้องดูเอาครับ พี่น้องดูเอาในร้านนะครับ พี่น้องดูเอาในร้าน อาชีพค้าขายดียังไง นะฮะ ก็ สวัสดีครับ พี่น้องก็ดูเอานะครับ กับการใช้จ่ายนะครับ กับลูกค้าที่มาใช้จ่ายทุกท่านนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างที่ร้านของเรานะครับ ใคร ที่ยังไม่มีอาชีพ ฮะ นี่ เราอยากจะให้ดูคลิปของเรานะครับ กับการค้าขาย สำหรับใครที่ ยังมองหาแนวทางการหาเงิน หรือว่าการหากำไรนะครับ ครับผม สวัสดีครับ กำลังขอยังชั่ว <coughs> นี่ฮะลูกค้าที่จะ มาเลือก แหกหน้ามาก่อน <laughs> ไม่เดินหน้า นี่ฮะสำหรับลูกค้านะครับที่ร้านของเราที่มาเลือกซื้อของนะครับ นี่ฮะ ลูกค้านะครับที่ร้าน สำหรับคนที่มองหาอาชีพเราอยากให้ มาแบ่งปันนะครับดู สคริปต์ของเรานะครับ ดูคลิปของเราที่เราทำการค้าขายนะครับเราจะหากำไรได้ยังไงนะครับก็มาดูกันในคลิปนะครับถ้าใครสนใจก็ ลองมาดูคลิปศึกษานะครับแล้วก็ หานะครับ หาคำตอบนะครับหาคำตอบ ที่ อาจจะต้องตอบโจทย์ตัวเองว่าเจ้าของนะครับ ชอบนะครับเจ้าของชอบอาชีพนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าใครชอบอาชีพนี้นะครับ นะฮะถ้าใครชอบอาชีพนี้ สนใจอาชีพนี้ก็ มานะครับ ดูกันได้นะครับ อาชีพแบบนี้ทำง่ายๆครับใครๆก็ทำได้ฮะ แต่อยู่ที่ว่า ความคิดความอ่านนะครับความคิดความอ่านของ ลูกค้า หรือว่าคนขายนะครับ ว่าจะ เลือกซื้อหรือว่าจะเลือกขายของสิ่งไหนบ้าง สำหรับ การ ทำธุรกิจนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ นี่ฮะ มุมที่เราจะให้ลูกค้านะครับที่ร้านนะฮะ ที่ร้านของเราจะ มีนโยบายแบบนี้เลยครับ ให้ลูกค้าจะเลือกซื้อของเองนะครับ ให้ลูกค้าเลือกของเองใส่ถุงเองนะครับ เพื่อความพอใจนะครับเพื่อความพอใจของลูกค้า เพื่อความพอใจของลูกค้าที่อยากได้ของ สวยๆนะครับ เราก็ปล่อยให้ลูกค้าเลือกแบบนี้ฮะ เราก็ปล่อยเลือกค้าเลือกซื้อของแบบนี้ นะครับ สำหรับลูกค้าที่ สำหรับลูกค้าที่ชอบเลือกนะครับชอบเลือกของก็เข้ามาได้นะครับที่ร้านนะครับ แต่ จะมีลูกค้าอีกหนึ่งประเภทนะครับหรือว่าอีกหนึ่งอย่างนะครับลูกค้าที่ ชอบให้ เอาใจนะครับ เป็นลูกค้าที่ชอบให้เอาใจ เป็นลูกค้าที่ชอบให้เราเลือกของไว้พร้อมนะครับอันนี้ก็มีนะครับ ซึ่งเขาจะ โทรมานะครับ และให้เราจัดของไว้ให้นะครับ อันนี้ก็อีกส่วนมากนะครับ เขาจะไม่มาเลือกซื้อของนะครับ เขาจะโทรมาก่อน หรือว่าไลน์มาสั่งของก่อนให้เราจัดของไว้ให้นะครับมาถึงนะครับ มาถึงเราก็จะได้ จัดส่งเลยนะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่เลือกซื้อของ แต่สำหรับลูกค้าที่เลือกซื้อของเนี่ย ส่วนมากเขาจะเอาไปหนึ่งเอาไปขายนะครับสองจะเอาไปกินนะครับ ส่วนมากก็จะเอาไปขายซะมากกว่านะครับ ที่มาจับจ่ายกันนะครับ แล้วก็เพื่อความพอใจนะครับลูกค้าจะเลือกซื้อของอย่างนี้ นะฮะเลือกซื้อของแบบนี้ พอใจทั้งสองทางครับ ทางคนขายและคนซื้อนะครับ ลูกค้าก็จะได้ของสวยนะเพราะว่าเลือกเองนะครับ จะมาติคนขายไม่ได้ว่าของที่เลือกไปแล้วไม่สวยเพราะว่าเขาเป็นคนเลือกเองนะครับ เขาเป็นคนเลือกเอง ก็จะมาติ ทางร้านไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราปล่อยให้เลือกเต็มที่นะฮะ ของบางอย่างบางทีอาจจะเป็นพวกผักใบเนี่ย เราก็ ให้เลือกนะครับแต่บางร้านเขาไม่ให้เลือกนะครับ จำไว้นะครับบางร้านเขาไม่ให้เลือกนะครับ แต่ร้านเราปล่อยนะครับปล่อยให้เลือกเลย นะฮะ นี่ฮะอย่างเช่นของแบบนี้ครับที่เขาเลือกเองนะเลือกมากองไว้นะฮะ เลือกมากองไว้ เนี่ยลูกค้านะจะให้ดูครับทุกท่านนะ เขาจะมาเลือกของเอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับ พาทุกท่านนะครับมาชมแนวทางนะครับ ที่ การค้าขายถ้าใคร ชอบหรือรักนะในการค้าขายนะครับก็ มาดูแนวทางได้ครับ นะฮะ เป็นหนึ่งอาชีพที่ ทำรายได้นะครับ เป็นหนึ่งอาชีพที่ทำรายได้ให้ทาง เรานะครับหรือว่าทาง ผู้ขายนะครับ ได้มีรายได้นะครับผม นะฮะ เดี๋ยวเราจะพามาดูตรงที่การชำระเงินตรงนี้นะครับ นี่ครับ ต้องรอนะครับ นี่ตรงนี้ต้องรอ เห็นไหมครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ